สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ พบกับดิฉัน นานาปาริชัดเอื้อเฟื้อกับรายการเล่าเรื่องข่าว แล้ววันนี้นะคะนาก็มาพร้อมกับข่าวดีๆเด็ดๆค่ะ ที่จะมาแนะนำให้กับทุกท่านได้ชมกันนะคะ แล้วก็เอาข่าวที่น่าสนใจที่รวบรวมมาไว้ค่ะนะคะรวมไปถึงคลิปวิดีโอที่ต้องบอกว่าเป็นของดีของเด่นนะคะ จากทั้งในไทยแล้วก็จากต่างประเทศ มาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันแบบเพลินๆด้วยค่ะ และแน่นอนเรายังไม่ทิ้งกับในเรื่องของข่าวเศรษฐกิจนะคะ ที่จะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังกันในรายการนี้ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ ต้องบอกว่า สิบสาม สยามไทยนะคะ รวบรวมเอาทั้งข่าวนะคะ ทั้งในและต่างประเทศ ข่าวดี ข่าวเด่น ข่าวดัง ข่าวที่กำลังเป็นกระแส ข่าวเทคโนโลยี ข่าวเศรษฐกิจ ข่าวการเงิน ข่าวการเมือง รวมไปถึงค่ะ ในเรื่องของข่าวที่กำลังเป็น Talk of the Town มาให้ทุกคนได้ชมกันแบบเพลิดเพลิน แล้วก็ได้อัปเดตกับข่าวที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะคะ ว่ามีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจ ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวดีๆเด็ดๆกับทางช่องของเรานั่นเองค่ะวันนี้เดี๋ยวเรานะคะไปชมข่าวเบาสมองกันสักนิดนึงนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องบินกันอีกแล้วนะคะ ต้องบอกว่าคนที่ขับเครื่องบินเนี่ยนะคะ นักบินใช่ไหมคะ หรือว่ากัปตันก็ตามเนี่ย เอ๊ะ เวลาเขาขับเครื่องบินกันเนี่ย เขาไปเจอเหตุการณ์อะไรที่อยู่บนท้องฟ้ากันบ้างคะแต่จะเป็นไปได้ไหมแน่นอนค่ะ อะไรที่อยู่บนท้องฟ้าอย่างเช่นนกเอ่ยเครื่องบินด้วยกันเอ่ยหรือว่าจะเป็นเมฆเป็นหมอกเป็นอะไรก็ตามที่อยู่บนท้องฟ้า หรืออาจจะมีเอ๊ะอุกกบงอุกกาบาตอะไรตกลงมา เครื่องบินจะเห็นก่อนหรือเปล่าถูกไหมคะ แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่ไม่อยากจะเชื่อเลย เพราะว่าเหตุการณ์นี้นะคะต้องบอกว่าเกิดขึ้นเพราะว่าสิ่งที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยแล้วขึ้นมาอยู่บนฟ้าได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปนะคะ รับฟังกันเลยดีกว่ากับคลิปนี้นั่นเองนะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าในวันที่ สามสิบ มีนาคมค่ะ ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะคะ ก็หลายปีมาแล้วค่ะ เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ดขีดสองศูนย์ศูนย์ นะคะ ของสายการบิน阿拉สก้าได้ขึ้นบินจากสนามบินจูโน่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะไม่นานเครื่องบินเนี่ยก็บินสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ได้เผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะคะ ต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนี้ เมื่อพวกเขานะคะพบกับนกอินทรีที่กำลังจับปลาบินที่อยู่บนอากาศค่ะนะคะ ต้องบอกว่านกเนี่ยกำลังบินอยู่นะคะ บนท้องฟ้า แล้วก็ก็มีปลาอยู่ในปากของเขาใช่ไหมคะ เจ้านกอินทรีก็บินบินคาบปลาไปโอ้โหกำลังจะทานอาหารนะคะ มีแพลนว่าวันนี้ฉันจะได้ทานอาหารมื้อนี้อย่างอร็ดอร่อยค่ะ แต่พอเจอเครื่องบินลำนี้เข้าไปค่ะนะคะ นกอินทรีถึงกับตกใจ แล้วก็ปล่อยปลาที่อยู่ในปากลงไปเลยค่ะแล้วก็บินหนีเครื่องบินทันทีด้วยความตกใจเนาะนะคะก็เลยต้องเอาชีวิตรอดก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้นะคะเจ้านกอินทรีค่ะนะคะก็เลยทิ้งปลาจากอ่าปากของมันหรือว่ากรงเล็บของมันไว้นั่นเองนะคะไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้านกอินทรีเนี่ยใช้ปากคาบหรือว่าใช้กรงเล็บคาบอยู่นะคะแล้วก็หลบหนีเครื่องบินลำนี้ที่กำลังจะพุ่งชนมันนั่นเองนะคะหลังจากนั้นค่ะเจ้าปลานี้เองก็เลยหลุดนะคะออกจากนกอินทรีตัวนั้นไปค่ะลงมากระแทกกับกระจกด้านหน้าของเครื่องบินลำนี้นะคะต้องบอกว่าโอ้โห เป็นช่วงเวลาที่ตกใจระทึกขวัญเบาๆนะคะว่าเอ๊ะอะไรมาตกอยู่หน้ากระจกนะเครื่องบินของเรากันนี่นะคะทางด้านของ กัปตันนะคะแล้วก็คนขับเครื่องบินลำนี้เนี่ยเขาก็ตกใจทันทีนะคะในช่วงเวลาสั้นๆนั้นค่ะมีบทสนทนาที่เขาบันทึกไว้ได้นะคะโดยที่นะคะแสดงให้เห็นว่าเอ๊ะนักบินเนี่ยถามขึ้นมาเลยนะคะหลังจากที่เจอเหตุการณ์มีอะไรบางอย่างมากระแทกนะคะที่บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องบินแล้วเนี่ยเขาก็ถามเพื่อนเขาที่มาด้วยกันค่ะว่าเอ๊ะนี่เราชนจริงๆใช่ไหมชนอะไรชนปลาเหรอหรืออะไรตกใจว่าชนจุดๆๆเหมือนเหมือนแบบเอ้ยเราชนเหรอ มันมาได้ไงอ่ะมันบินได้เหรอหรืออะไรและอีกคนนึงก็เลยตอบว่า yes ใช่แล้ว <laughs> ชนไปเป็นที่เรียบร้อยและเหตุการณ์ครั้งนี้เองนะคะก็เลยทำเป็นอ่าเรียกว่านะคะอีกหนึ่งประวัติศาสตร์เนาะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะในครั้งหนึ่งเลยในชีวิตเลยก็ว่าได้ว่าทำให้เครื่องบินเนี่ยไปชนปลากลางอากาศได้ยังไงไอ้เจ้าปลาเนี่ยมันลอยขึ้นมาอยู่บนฟ้ามาว่ายอยู่ในอากาศได้อย่างไรกันนี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่ ทางเราเนี่ยได้รวบรวมมาให้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่หลายๆคนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเจอเหตุการณ์เครื่องบินชนกับปลากลางอากาศได้นั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันต่อเลยนะคะกับคลิปวิดีโอเรื่องถัดไปค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะอยากแนะนำมากๆเลยให้เป็นแบบอย่างให้กับหลายๆที่หรือว่าหลายๆประเทศนั่นเองนะคะเป็นเรื่องราวของจุกคอกค่ะนะคะหลายคนอาจจะเคยเห็นจุกคอกไม้ใช่ไหมคะที่มักจะอยู่บนขวดฝาไวน์แชมเปญต่างๆที่เราเคยเจอกันค่ะเอ๊ะทำไมเขาถึงต้องเป็นไม้ด้วยนะคะแล้วก็มันมีความพิเศษยังไงมันแตกต่างนะคะจากจุกคอกประเภทพลาสติกหรืออะไรอย่างอื่นยังไงต้องบอกว่าเรื่องของจุกคอกเนี่ยเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆเขามีเรื่องราวที่มาที่ไปด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้นาจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะเจ้าจุกครอกนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่มหัศจรรย์มากๆเขาทำมาจากต้นไม้โอ๊กนะคะต้องบอกว่าเป็นต้นโอ๊กเนี่ยแล้วก็ไปสู่โลกใบกว้างมากๆเลยค่ะจุกคอกนะคะกว่าครึ่งโลกทุกคนทราบไหมคะว่ามาจากที่ไหนจุกคอกนะคะกว่าครึ่งโลกโอ้โห จุกคอกนี่ไปหลายประเทศทั่วโลกเลยนะแล้วคิดดูว่าครึ่งหนึ่งในนั้นน่ะของจุกคอกเนี่ยมาจากประเทศโปรตุเกสค่ะนะคะโปรตุเกสนะคะก็ผลิตนะคะพวกจุกคอกเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ผลิตจากอะไรจุกคอกผลิตจากเปลือกของต้นโอ๊กชนิดพิเศษค่ะนะที่ต้องใช้เวลาในการปลูกเนี่ยยาวนานถึงสิบห้าปีนะคะ โอ้โหกว่าจะได้นะต้นโอ๊กต้นใหญ่แบบนี้แล้วเอาไปทำจุกคอกค่ะทุกคนใช้เวลาสิบห้าปีกว่าจะได้นะคะและยังสามารถเก็บเกี่ยวไปได้เรื่อยๆในทุกๆเก้าปีเท่านั้นเองฟังดีๆนะทุกๆเก้าปีถึงจะเก็บเกี่ยวนะคะไม้ต้นโอ๊กต้นนี้ได้เพื่อเอาอ่าผลิตภัณฑ์นะคะผลิตผลของทางตัวต้นไม้เนี่ยไปทำจุกคอกแต่เขาใช้อะไรทำล่ะเขาตัดต้นต้นโอ๊กเลยไหมเขาตัดต้นโอ๊กเลยไหมนะคะค่ะต้องบอกว่านะคะเอ๊ะเขาใช้อะไรทำนะคะในการทำจุกคอกขึ้นมาเนี่ยเขาต้องไปตัดต้นไม้เป็นชิ้นๆอะไรเลยหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวของจุกคอกเกิดจากต้นโอ๊กด้วยกรรมวิธีอะไรกันบ้างนะคะต้องบอกว่านะคะคนงานค่ะเขาจะใช้ขวานนะคะในการลอกเอาเปลือกไม้ออกมาค่ะนะคะจะเซาะเซาะเปลือกไม้นะคะที่อยู่บริเวณรอบๆต้นโอ๊กนั่นเองนะคะโดยที่จะไม่ได้ไปทำลายต้นไม้หรือว่าไม่ได้เอาขวานไปฟันไปหั่นไปสับไปจามมันเลยนะคะทำให้ไอ้เจ้าต้นโอ๊กเนี่ยค่ะยังมีชีวิตอยู่รอดต่อไปด้วยซึ่งบางต้นเนี่ยนะคะมีอายุถึงสองร้อยปีแน่จากการที่เราไม่ได้ไปทำลายมันไม่ได้ไปตัดไปโค่นนะคะเจ้าต้นโอ๊กนะคะแต่อาศัยการเลาะเอาเปลือกรอบๆของมันเปลือกก็หนาอยู่นะคะท่านผู้ชมหลังจากที่นะคะได้เปลือกไม้ที่ถูกลอกออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะมีกรรมวิธีในการเอาไปเข้าสู่ขั้นตอนนะคะของการทำจุกคอกค่ะนะคะนั่นก็คือจะถูกพักเอาไว้ประมาณสักหกเดือนด้วยกันโอ้โหก็ใช้เวลาอีกนะกว่าจะได้มาแต่ละขั้นตอนนะคะกว่าจะได้มาซึ่งเจ้าต้นโอ๊กด้วยกว่าจะได้มาซึ่งเปลือกต้นโอ๊กเนี่ยมีระยะเวลายาวนานมากๆนะคะแล้วก็มาผ่านกรรมวิธีต่างๆนะคะกว่าจะได้ซึ่งจุกคอกด้วยเนี่ยเขาจะเอาเปลือกไม้มาพักไว้ประมาณครึ่งปีหรือหกเดือนจากนั้นค่ะเอาไปต้มเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะแล้วก็ทำให้เจ้าเนื้อไม้เนี่ยมันอ่อนลงมาค่ะพอเนื้อไม้อ่อนลงเสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการการผลิตโดยเครื่องจักรในการผลิตจุกคอกนั่นเองนะคะ ก็จะมีการส่งออกไปยังประเทศต่างๆนะคะทั่วเลยค่ะส่วนตัวเปลือกไม้นะคะที่ไม่ได้ใช้ค่ะในการทำจุกคอกเองเนี่ยก็จะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยนะคะนะต้องบอกว่าเขามีกรรมวิธีในการดูแลเรื่องของนะคะ สิ่งที่เหลือใช้จากการทำจุกคอกนะคะพวกเศษไม้ซากต่างๆเนี่ยคือใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะคะไม่ได้เอาไปทิ้งให้เป็นแบบเวสหรือว่าขยะต่างๆเป็นของเสียต่างๆเลยยังเอาเอาไปปรับนะคะให้เป็นพวกผลิตภัณฑ์พื้นไม้หรือเอาไปทำจุกคอกราคาถูกอื่นๆอีกมากมายด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับกรรมวิธีแล้วก็การดูแลการทำการผลิตจุกคอกนะคะ ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อกับเรื่องของข่าวเศรษฐกิจไทยกันบ้างดีกว่านะคะว่าตอนนี้มีเรื่องไหนที่น่าสนใจหลายคนได้ยินข่าวมาบ้างแล้วใช่ไหมคะว่าตอนนี้กระแสในเรื่องของ Entertainment Complex ค่ะที่ยังอยู่ในช่วงของการพิจารณาการร่างพรบต่างๆมากมายค่ะท่านผู้ชมทุกคนคะแต่อยากจะบอกว่านะคะวันนี้เรามีข่าวใหม่ล่าสุดมาอัปเดตกันอีกแล้วนะคะสำหรับเรื่องของ Entertainment Complex ที่จะเป็นศูนย์ความบันเทิงแบบครบวงจรในประเทศไทยจะมีความเป็นไปได้มีแนวโน้มแค่ไหนนะคะเราต้องติดตามกันอย่างแน่นอนอย่างใกล้ชิดเลยแต่วันนี้ที่ฉันมีนะคะ หนึ่งสถานที่ที่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เขาเสนอตัวเข้ามาแล้วค่ะนั่นก็คือสวนสยามนะคะนั่นเองค่ะทุกคนเคยเล่นเนาะที่สวนสยามสวนสนุกนะคะมีของเล่นมากมายให้กับน้องๆหนูๆเป็นแบบสถานที่สำหรับครอบครัวใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะพาลูกๆหลานๆค่ะไปเที่ยวกันนะคะไปเล่นสวนน้ำไปเล่นสวนสนุกเล่นเครื่องเล่นต่างๆมากมายแต่วันนี้ค่ะทางสวนสยามเองได้เสนอที่จะเป็นแหล่งนะคะสถานที่ในการสร้าง Entertainment Complex เช่นกันค่ะเพื่อที่จะได้เชื่อมเอาสวนน้ำสวนสนุกนะคะเข้าหากันค่ะแล้วก็นอกจากนี้สวนสยามเองเนี่ยพื้นที่ของเขาเนี่ยก็ห้าร้อยไร่ด้วยกันนะคะเสนอพื้นที่มาเรียบร้อยในการสร้าง Entertainment Complex ตรงนี้ด้วยที่จะเชื่อมนะคะต่อกับพวกสวนน้ำต่างๆสวนสนุกต่างๆแล้วก็ Entertainment Complex ให้รวมอยู่ในพื้นที่ของสวนสยามด้วยกันค่ะ พร้อมกับเรียกร้องนะคะให้กับทางรัฐบาลได้ชี้แจงเกี่ยวกับใบอนุญาตและเงื่อนไขต่างๆค่ะโดยแนะนำว่าควรจะมีโครงการนะคะมากกว่าหนึ่งแห่งเพื่อความหลากหลายด้วยนอกจากนี้ยังมีการเสนอให้แปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนนะคะรวมมูลค่ากว่า ห้าหมื่น ล้านบาทค่ะทางด้านของกระทรวงการคลังเองนะคะก็เตรียมเสนอร่างพรบนะคะสถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex นะคะเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้เร็วที่สุดค่ะพร้อมที่จะได้สร้างและก็จ้างที่ปรึกษานะคะเพื่อช่วยในการเลือกพื้นที่ค่ะรวมไปถึงค่าเข้าชมและการกำหนดราคาใบอนุญาตที่เหมาะสมในการสร้าง Entertainment Complex นี้ด้วยโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนค่ะจากคณะกรรมาธิการวิสามัญที่ศึกษา การเปิดสถาบันบันเทิงครบวงจร แล้วก็มีเป้าหมายค่ะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของการพนันผิดกฎหมาย และการสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจค่ะให้กับประเทศ โดยมีรายงานนะคะว่าได้มีความสนใจในการลงทุนเป็นอย่างมากทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วย เรียกได้ว่านะคะตอนนี้ก็เป็นกระแสที่ฮือฮาพอสมควรเลยค่ะ ว่าแนวโน้มหรือทิศทางในการสร้าง Entertainment Complex นะคะความสนุกแบบครบวงจรสถานที่นะคะที่อำนวยความสะดวกความบันเทิงแบบนี้ จะมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ท่านผู้ชมทางบ้านมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างคะค่ะนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้สวนสยามเองค่ะนะคะเขาก็เสนอพื้นที่กว่า ห้าร้อย ไร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการสร้างพื้นที่นะคะ เอาไว้เป็น Entertainment Complex สถานวงจรที่ครอบคลุมในเรื่องของความบันเทิงจริงๆนะคะทิศทางจะเป็นอย่างไรก็ติดตามกันต่อไปได้เลยนะคะ และสำหรับนะคะวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ได้รับชมรายการเล่าเรื่องข่าวนะคะ ผ่านทางช่องทาง สิบสาม สยามไทยของเราค่ะ ในวันนี้นะคะนานาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและทิ้งท้ายกันเอาไว้ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จาก สิบสาม สยามไทยให้ทุกท่านได้ไปสั่งซื้อกันผ่านช่องทางนี้กันเลยค่ะ
และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์จากช่อง สิบสาม สยามไทยค่ะ ท่านไหนที่บอกว่ามีกลิ่นตัวผิวหมองคล้ำไม่มั่นใจเลย วันนี้แนะนำกันด้วยนะคะกับสบู่ เค ที Plus Persico ค่ะ ขาวกระจ่างใสไร้กลิ่นตัวแน่นอนนะคะ วันนี้สำหรับท่านที่อยู่ในช่อง TikTok นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ สามารถที่จะรับโปรกันได้เลย เพราะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าซื้อ หนึ่ง แถม สอง ไปเลยค่ะ ในราคาเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะแต่สำหรับคุณผู้ชมในทุกช่องทางนะคะ วันนี้มีอีกหนึ่งโปรมาฝากกันด้วยก็คือซื้อ สี่ แถม ห้า ไปเลยค่ะ กับโปรโมชั่นนี้นะคะ จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็ยังฟรีให้ด้วยนะคะสำหรับถุงตีฟองค่ะสำหรับรายละเอียดการสั่งซื้ออย่าลืมนะคะ ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ